ทายทำไม่ว่าจะท้าทายแล้วเว้ย มีที่ด่า
พี่น้อง ใส่เบ็ดกบมื้อนี้ ผ่านเฮาผ่านเฮา ผ่านพีด ผ่านม่อน ผ่านเอ็มครับพี่น้อง จวดจวดมื้อนี้จวด นี่ครับ เฮาต้องใส่เป็นข้องไว้นะครับมันสิได้จื้อจื้อไว้ว่าเฮา เฮาใส่หม่องไดเนี่ยนะ
เล่นยามครับมัน
ขันยางไว้ตัวทีบนี่ มัน ใส่ร้อยหลังอาจสิได้ขึ้นอยู่วางสิบนี่แหละ
เบ็ดไหมเบ็ดเก่า
เห็นไหมครับ ผ่านอิ่มเฮาพอมองแล้วใส่ ปากไว้ ตามเจครับตามเจ นี่
พี่ชัดเขาไปใส่แล้วพี่ชัดคอย ยังบ่เห็นอยู่
โอ้ย มันจะเป็นคนใส่ยังไง
เห็นนะครับ การใส่เฮาสิให้มันลอยไว้นี่นะครับ เวลากบมามันสิโดดกินอาหารครับกึบ เลยนะครับพี่น้อง ไปต่อครับ
มึงไปแน่เลย
นี่ครับ มองต่อไป นี่
โอ้ยมันปันอยู่
ว่างจาก เหตุเวียกเหตุงานครับนี่มาเขาก็ใส่เบ็ดกบพี่น้อง นี่
หากินครับผม
อยู่หลังเฮือนหลังซ่านนี่แหละบ่ได้ไปไกลหรอก นี่
มารอหากินมันครับผม
เชียวแอวลั่นปัดอยู่บักอีกผ่านพีดนี่ <laughs>
หัวมันอยู่เหรอ ขี้ยนออก
เดี๋ยว ไว้มาเจอกันตอนเรามายามนะครับ ปักไว้เรื่อยๆนี่ครับนี่พี่น้องเนื้อมันสิอยู่ประมาณ สำเนีย เนี่ยหอยตองแต้งเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ตองแต้งตองแต้งตองแต้งเนี่ย กบที่ออกหากินครับเวลาช่วงประมาณสัก แรงๆนะ ถึงหน้าเขาบานเฮาโอ้ย พอมองปักอีกแล้วพี่น้อง ปักไปเรื่อยครับผ่านเฮามือนี้เอามาใส่ประมาณสักสามร้อยหลังครับเก็บขึ้นได้อยู่ดอกประมาณเศร้า <laughs> ยื้อบ่ได้ครับ <laughs> เลี้ยวหลายทางโพดหลายโค้งโพด
โอ้คนที่ว่า ตายเนี่ยผม
ไม่
นี่บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องนี่ฝนกำลังจะตก
ผม ไปต่อได้ผิดเพิ่นนี่ก่อน
ไปต่อครับไปต่อ นี
ไป่แย่งกบ คือแย่ง นี่ใส่กบ
อย่าไปเบิ่งมันเด้อบักเกือบบุดอันนี้นะบักสงดำอย่าไปเบิ่งมัน พูนเน้นเขาเน้นพูน
โอ้ยนะ
นี่ครับตัดหญ้าอยู่ก็มีบ้านเน่าตรงหน้าบ้านเน่าครับ
อยู่ในตอนนะท้ายเอาเท้าที่ล้างก่อนมัน
โอ้โห
อีหยัง
ทุ่งกับ ยำยำ
หน้าบ้านเฮาครับผม น้อง
มากินนี่เนาะ เพื่อนไปเข้าเขาไปสู้
รักเขาอย่างเดียว
นี่เหยื่อนี่เหยื่อนี่ เหยื่อหมานครับเหยื่อหมานนี่
โอ้เดียวบองโง่ใช่ไหมวะ
นี่ครับผ่านเฮาแตงแตงมองแตงมองยกเบ็ดพร้อมครับว่ามันเข่าบ่ <laughs> นี่ครับ ผ่านเฮา
ว่าเรียงกว่า
นี่นะครับ
ได้ได้วะ
นี่ครับเห็ดมองเห็ดมองไว้ผ่านเอ็มเฮาโอ้สักไว้ สุดยอดครับ การหากินครับ
นายน่าจะวิ่งแน่อยู่ ในโคกแน่
บู๊สามหมองอยู่นี่อีก
เหงาดีดิ
อืม
น่าจะวิ่งกันสองหมอง
โอ้โห วันนี้ข่อยได้เขาให้อยู่นั่นสมิงบ่ไปเฮ็ดนี่ร่าง
ในกอกสองหมองน่าจะวิ่งหมองหนึ่ง อยู่นี่อีก
องศาต้องได้ครับ ผ่านเอ็มเฮา บักอย่างนะจักหน่อย องศาบ่ได้นี่ เพิ่นบ่คักเด้
วัดได้รูปนะครับ
มาแล้วครับไปต่อครับพี่น้องไปต่อครับผม ผ่านเฮาพักไปเรื่อยครับ ความหวังอันใหญ่ยิ่งของเราคือกบ ไปครับท้องฟ้ากำลังสดใสครับพี่น้อง โอ้คักคักคัก บรรยากาศบ้านเฮาครับ
ผลปานไปนะครับ
นี่ บรรยากาศครับผม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ
เรียนพุทธ
ย่างกับสิโต๊ะข้างหน้าพี่น้อง
ของออเตอร์
นะครับได้มองอีเดียวผ่านเฮา ได้มองปักอีเดียวพี่น้อง โค้งอันตราย บรรยากาศครับผม ท้องไร่ท้องนา ตาม วิธีอีสานพี่น้อง โอ้ เขียวสะอุ่ม ครับพอเลยครับมองฟ้าครับ
อืม
สำหรับเหยื่อใส่เบ็ดกบเฮาก็จะเป็นภาษาบ้านเฮาก็คือเอิ้นเหยื่อกอมนะครับ เหยื่อกอม
เหงื่อ เหงื่อก็
ไปต่อครับไปต่อครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง
ไป
ยามเบ็ดกบยามเบ็ดกบ
ออกล่าวะเนี่ย
ผ่านไปกับผ่าน
เออเจอแล้วก่อน
เตรียมพร้อมยามเบ็ดกบครับผม
เออเข้าใจอยู่
นี่นั่งเรียกก็หาบ่เห็นไหนพี่
นี่นั่นนั่นโดนอะไรเจ้า
เรียบร้อยนี่
นี่ครับพี่น้อง โดนนะครับโดนนะครับผม นี่ครับนี่ครับ
อืมอ่า
โอ้ยยังยีไทย
โดนแล้วครับผม
เบิ่ง ยีไทยกล่องกล่องอันนี้
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
มีผักนี่จังได
นี่ครับ พี่น้อง มาถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง
เออนี่ดิ
โดนอยู่ครับผ่านเอ็มเฮาโอ้ย สุดยอดครับสุดยอด
เปิดหัวมัน
อะไรโพสอะไรบัด
หางเบา
อืม เดี๋ยวมองออกว่า
โอ้มันกินเลือกแห้งเลยพี่
บ่เลยน้ำทั่วทั่วหมองแข็ง
นั่นเลย ตาสวด
อืม เอาเร็ว เอากำไว้ดิอย่าเปิดหูใหญ่เลยเดี๋ยวมันติดออกเลย เอิง กำหูฉันเอาหูเขา
นี่ครับสอนมวยครับ
เออกำหู
อ่าฮะ
เห็นรูดไหน
ไปต่อครับพี่น้อง
มีแต่
ไปต่อครับพี่น้องไปต่อครับ วิถีบ้านหน้าเฮาครับ ด่างหนึ่งยังบอกก็กินครับ ไปอีกต่อครับ อย่าเม็ดกบบ่ยากครับพี่น้องสังเกตสังเกตปลาเขาครับถ้าปลาเขาพื้นแม่นรถถ้าปลาเขาแบบนี้ นี่กินแน่นอนครับกบ กินแล้วครับพี่น้องแต่หลุดครับโอ้ย ใส่เหยื่อไหมครับใส่เหยื่อไหม
สูงสุดเลย สูงนัก
ไปครับไปต่อครับพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับ สังเกตปลายาครับ
ว้าตัวใหญ่เลย
เบิ้งครับพี่น้อง
ซุปเปอร์ครับพี่น้องเนี่ยถ่ายรูปกันถ่ายรูปนิ่งก่อน
นี่ครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ใจสิคุบกบสิคุบคนครับ
เดี๋ยวมึงถ่ายภาพนิ่งภาพนิ่ง
นี่ครับ โอ
อื้
ครับตัวนี้ซุปเปอร์เลยครับตัวนี้ครับ
ม
น้องผ่านเฮาผ่านเฮาสุดยอดครับสุดยอด
กบใหญ่ครับ กำสิแม่เออมึงจะไปกำบ้านลั่น
<laughs> นี่ครับสอนมวยครับบ่เป็นครับพี่น้อง
เปิดออกปะนั่น จับโค้ไปจังทีเออซื่อกับโค้
อย่ายี่แข่งยี่แข่ง
นี่ครับผ่านเฮาโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ อืมครับซุปเปอร์ครับตัวนี้ ซุปเปอร์กบ
จับนี่ไว้เห็นไหมไว้ นี่เนี่ยเขาจะใส่เงียบ มันตัวกำนี่ไว้โลด เออ
อ่านะครับ ไปแล้วไปแยง ได้คูบคนทั้งคนทั้งกบครับ
เครียดโม่นะเธอพูดว่า
เนี่ย
มันเหียบมันสิบ่
รุดครับพี่น้อง แตงเหยื่อไหมครับ ไปต่อครับ รุดอีกแล้วครับพี่น้อง สงสัยมีผู้มาลักยามพี่น้อง
มันก็ปีนแล้ว
ไปต่อครับ
ถึงอะไร
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ นี่ครับ ขอมือครับขอมือครับ โอ้เบ็ดดีครับพี่น้อง ขอมือก็อยู่ครับ
เฮ็ดใหม่เลย สิตายฮะ
เอาแล้วครับ
นี่
โทษครับ ขอโทษครับ
มัดดีเฮ้ย มัดปันจิบเกแต่โมนี่
มันตายเลยบ่
อืม มันแน่นๆนะเห็นแน่นๆ
ครับ
โกมือเพิ่น แต่อีบางเขานี่ น้ำห้องน้ำอืม ขี่กระเดียนไว้กินเขาขี่กระเดียนออกเบิด
เหยื่อกอมครับพี่น้องเหยื่อกอม ใส่เบ็ดกบต้องเหยื่อกอมเท่านั้นครับ การใส่ก็ต้อง วัดองศาดีๆครับ
มันหายคือโง่เห็นโอ้ใส่ถือมือ
ว่าจะคูบไปหา
ไปนั่งพักครับพี่น้อง
แพ้ครับของแท้ครับนี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวค่อย
กบครับกบกบกบบ่แม่นแนวอื่นครับ
ยามอีกรอบสองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ไว้ต่อกันคลิปหน้านะครับ